คุณผู้ชมครับขณะที่ผมลอยลำจอดอยู่เทียบท่าอยู่นะครับ บังเอิญมีเรืออยู่ลำหนึ่ง จะว่าเรือก็ไม่ใช่นะครับ เป็นเหมือนแพมากกว่า นะครับมาติดเครื่องอยู่แต่ไม่มีคนเอ๊ะคนไปไหนผมก็กำลังจะมองหานะครับ แต่แล้ว จู่ๆก็เห็นนะครับอ้าวมีลุง ทำไม แพลำนี้ จึงมีเครื่องยนต์ติดแล้วไม่มีคนนะครับ อ่าเป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ พอผมสังเกตดีๆก็จะเห็นว่า มีลุงคนหนึ่งแกใส่หน้ากากแล้วก็ใช้เครื่องปั๊มลมนะครับดำลงไปหาของเก่าที่อยู่ใต้น้ำ เอาละครับตอนนี้แกกำลังดำอยู่เราจะเห็นแพลอยอยู่ข้างบนและมีเครื่องติดอยู่นะครับ ตอนนี้บริเวณข้างๆแพ มีฟองอากาศ ขึ้นอยู่นะครับตอนนี้ลุงกำลัง กำลังดำน้ำลงไปหา ของเก่าที่เขาทิ้งลงแม่น้ำนะครับ เอานะครับจะเห็นว่าฟองอากาศ ขึ้นฟู่เลยครับ เครื่องที่อยู่บนแพก็กำลังติดอยู่ เป็นเครื่องปั๊มลมนะครับ ตอนนี้ สิ่งที่เรามองเห็นอยู่บนแพตอนนี้นะครับก็มีสายไฟเก่าๆหรือว่าเป็นโลหะต่างๆนะครับ ที่ลุงกำลังลงไปดำหาขึ้นมานะครับ เป็นอาชีพที่น่าสนใจมากเลยครับ สุดยอดมากเลยครับ นี่ตอนนี้ลุงขึ้นมาเมื่อกี้เอาขดสายไฟขึ้นมาหนึ่งขดนะครับแล้วก็ดำลงไปอีก ตอนนี้ลุงกำลังดำอยู่นะครับ ที่เราเห็นลุงเก็บขึ้นมาได้แล้วก็มี พวกอวน อวนเก่านะครับ อ่าแล้วก็มี รู้สึกจะเป็น ถังเติมน้ำยาของแอร์นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลย นี่นะครับบริเวณ แพที่เรามองเห็นข้างบนอ่ามีสายไฟมีวัสดุเยอะแยะเลยนะครับที่ลุงเก็บได้ขึ้นมา อ่าตอนนี้ลุงก็กำลังดำอยู่นะครับเห็นฟองอากาศขึ้นอยู่ตรงนั้นไหมครับ นี่ครับตอนนี้กำลังลุงกำลังดำอยู่นะครับเราเห็นฟองอากาศอยู่ นี่เป็นเครื่อง ปั๊มลมนะครับ จะว่าเรือก็ไม่ใช่เรือนะครับแต่มีหางเสือ อ่าตอนนี้เวลาลุงดำไปก็จะลาก แพไปด้วยนะครับ เดินอยู่ใต้น้ำนะครับ เป็นอาชีพเก็บของเก่าของเหลือใช้ที่เขาทิ้งที่น่าสนใจมากเลยครับ เป็นการทำความสะอาด แม่น้ำไปในตัวด้วยเป็นอาชีพที่น่ายกย่องมากเลยครับ เมื่อเรือหรือว่าแพ มาอยู่ใกล้ๆนะครับเราจะได้ยินเสียงเครื่องกระหึ่มเลย นี่ตอนนี้ลุงโผล่ขึ้นมาอีกรอบแล้วครับ มองไม่เห็นไม่ชัด เพราะว่าแพบังอยู่นะครับ ตอนนี้ลอยห่างออกไปแล้วครับลุงเดินนำออกไป เอาเรามาดูมาลุ้นกันนะครับ ว่ารอบต่อไปที่ลุงดำขึ้นผุดขึ้นมาจากน้ำนะครับลุงจะได้อะไรขึ้นมาบ้าง เอาละครับผุดขึ้นมาแล้วครับ โผล่ขึ้นมาแล้ว ลุงก็ฟ้าเรือ รอบนี้เฮ้ยได้ถ้วยมาด้วยครับหนึ่งใบพร้อมกับสายไฟ สุดยอดมาก <laughs> โอ้โห เอาละครับลุงดำลงไปอีกรอบแล้วครับ เอาละครับ ลงไปแล้วครับ เป็นอาชีพที่เสี่ยงมากนะครับติดเครื่องทิ้งไว้บนแพแล้วก็ดำลงไปคนเดียวนะครับ ไม่มีคนเฝ้าอยู่ด้านบนด้วย นี่คือนักทำความสะอาดใต้น้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายไฟเศษอวน หรือว่าซากของที่ดักปลา หรือเป็นโลหะต่างๆนะครับที่พอที่จะแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้ นะครับ นี่คือบริเวณลำคลองปากแม่น้ำนะครับที่จะออกสู่ทะเลตอนนี้ ก็จะเห็นได้ว่ามีเรือที่กลับเข้ามาจากทะเลนะครับก็เข้ามาในลำคลอง และบริเวณนี้ก็เป็นท่าจอดเรือประมงต่างๆนะครับ อ่าเมื่อจอดเป็นเวลานานบางทีก็มีวัสดุต่างๆที่เขาทิ้งกันของเหลือใช้ทิ้งลงแม่น้ำลำคลองนะครับ แต่ ลุงก็มีอาชีพ ที่จะมาเก็บกู้ทำความสะอาด นะครับเป็นอาชีพที่น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะครับ ผมก็มาจอดอยู่ตรงนี้หลายวันแล้วนะครับเพิ่งเห็นวันนี้เป็นวันแรก เอาละครับตอนนี้กองผู้เลยครับ ลุงดำเดินอยู่ใต้น้ำนะครับกำลังมองหา เศษวัสดุต่างๆที่เป็นโลหะหรือเป็นสายไฟเป็นอะไรก็ได้ครับ ข้างบนนี้เครื่องก็ยังติดกระหึ่มอยู่นะครับ มาลุ้นกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าลุงโผล่ขึ้นมารอบนี้ จะมีอะไรติดไม้ติดมือขึ้นมาบ้างนะครับ อ่าเราจะเห็นฟองอากาศนะครับ ในขณะที่ลุงเดินไปใต้น้ำนะครับก็จะลากแพ ที่บรรทุกสิ่งของแล้วก็ติดเครื่องยนต์ลอยตามไปด้วยนะครับ เอาละครับตอนนี้ลุงออกไปตรงบริเวณนั้นน้ำลึกหน่อยนะครับ มาลุ้นกันอีกรอบครับลุงโผล่ขึ้นมารอบนี้ จะได้อะไรติดมือมาบ้าง เอาละครับลุงโผล่ขึ้นมาแล้วครับได้เหล็กมาด้วยสุดยอดครับ อ่าที่จริงผมก็อยากที่จะสัมภาษณ์ลุงนะครับแต่ว่าตอนนี้ลุงกำลัง ทำหน้าที่ดำน้ำอย่างแข็งขันนะครับไม่สามารถที่จะเรียกลุง อ่ามาพูดคุยได้ แต่ว่าก็ สามารถให้ท่านได้เห็นนะครับอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจเป็นอาชีพนักทำความสะอาดใต้น้ำนะครับ เก็บสิ่งของที่คนทั่วไปทิ้งลงแม่น้ำลำคลองที่เป็นเศษโลหะ อ่าขึ้นมานะครับ ตอนนี้ลุงกำลังออกไปสู่ ส่วนลึกของลำคลองแล้วครับ เดินออกไปตรงนี้บริเวณนี้น้ำจะลึกนะครับ เวลาทุกครั้งที่เดินลุงเดินออกไปก็จะลากแพตามไปด้วยนะครับ ที่จริงข้างล่างนี่ครับผมมองดูด้วยตาเปล่านะครับน้ำก็ขุ่นนะครับมองไม่ค่อยเห็นอะไร แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมลุงถึงดำลงไปใส่หน้ากากแล้วก็สามารถจะมองเห็นได้นะครับ เอาละครับตอนนี้ เราเห็นฟองอากาศขึ้นฟู่อยู่บริเวณหัวแพนะครับตอนนี้ลุงโผล่มาแล้ว ได้มาอีกนะครับตอนนี้วัสดุที่ได้ลุงก็เอามาใส่ไว้บนแพนะครับ ตอนนี้ลุงก็ดำหายลงไปอีกรอบแล้วครับ เครื่องยนต์ก็ติดกระหึ่มอยู่บนแพ ลุงก็เดินอยู่บริเวณใต้น้ำนะครับใต้แม่น้ำเราจะเห็นแต่ เป็นฟองอากาศที่พุ่งขึ้นมาจากใต้น้ำนะครับจากเครื่องปั๊มลมที่อยู่ด้านบนแพนะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ คนที่อยู่บริเวณแม่น้ำลำคลองหรือส่วนไหนๆของประเทศไทยนะครับผมอยากให้ท่าน มองเห็นคุณค่าของธรรมชาตินะครับ ขยะหรือว่าสิ่งเหลือใช้ต่างๆก็กรุณาอย่าทิ้งลงแม่น้ำลำคลองนะครับ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ลุงเก็บขึ้นมาได้ที่เราเห็นอยู่บนแพนะครับถ้าทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือ นะครับ อ่า หน้าที่แบบนี้อาชีพแบบนี้ ถึงลุงไม่ได้ทำลุงก็สามารถที่จะเก็บขยะอยู่บนบกได้นะครับแต่ผมถือว่าเป็นอาชีพที่น่ายกย่องน่าสรรเสริญมากนะครับ เป็นอาชีพที่ลงไปดำเก็บขยะ หรือว่า สิ่งปฏิกูลต่างๆสิ่งของเหลือใช้ที่ คนที่ไม่มีความรับผิดชอบทิ้งลงแม่น้ำลำคลองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับตาเอก Channel มีความรู้สึกตื่นเต้นนะครับแล้วก็ภูมิใจต่อครับตอนนี้ลุงโผล่ขึ้นมาอีกรอบแล้วครับ นี่แล้วก็นำสายไฟเก่าๆที่ถูกทิ้งลงแม่น้ำคลองขึ้นมานะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ ถ้าท่านถูกใจช่วยกันกดติดตามกด subscribe นะครับ อ่าแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำเสนอนะครับ นี่คือเป็นอีกอาชีพหนึ่งสำหรับวันนี้ตาเอก Channel ต้องลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ